ส่วนเรื่องของการกู้ยืมเงินกยศแหมคุยกันมาเนิ่นนานนะก็ยังแก้ไขไม่ได้เบ็ดเสร็จสักทีล่าสุดนี้ค่ะรัฐบาลนะคะได้มีการเชิญชวนผู้ที่กู้ยืมเงินจากกยศนะคะเข้ามาร่วมงานมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมตามสถานที่ที่กำหนดตลอดเดือนกรกฎาคมนี้นะคะโดยเปิดเผยค่ะว่ามียอดผู้ที่กู้ยืมเงินที่ปรับโครงสร้างหนี้แล้วนะคะถึง
นะ ครับ
หกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ราย นายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยค่ะว่ากองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาได้ร่วมกับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพและกรมบังคับคดีกระทรวงยุติธรรมเดินหน้าลงพื้นที่เพื่อทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้กับผู้กู้ยืม ยี่สิบสาม จังหวัดในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ภายในงานมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมโดยผู้กู้ยืมจะได้ขยายเวลาผ่อนชำระสูงสุด สิบห้า ปีและได้รับส่วนลดนะคะเป็นเบี้ยปรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อชำระเสร็จสิ้นตามสัญญาและปลดภาระผู้ค้ำประกันนายคารมบอกว่ากองทุนได้มีกำหนดการลงพื้นที่จังหวัดลพบุรีในวันนี้ค่ะ สิบสอง กรกฎาคม ที่ค่ายพระนารายณ์มหาราช จังหวัดสงขลา สิบสาม กรกฎาคม ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา จังหวัดนนทบุรีในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ที่เทศบาลนครนนทบุรี จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ที่ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์คจังหวัดนราธิวาสในวันที่ สิบหก กรกฎาคม ที่มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ จังหวัดนครปฐมในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจ จังหวัดสิงห์บุรีในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ที่ภัตตาคารไพบูลย์ไก่ย่าง จังหวัดชุมพรในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ที่โรงแรมรอบมาเนีย จังหวัดหนองคายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ที่โรงแรมหนองคายทาววิลล่า จังหวัดสุรินทร์ในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาเขตสุรินทร์ จังหวัดอำนาจเจริญในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ที่ศูนย์ประชุมพุทธอุทยานอำนาจเจริญ จังหวัดศรีสะเกษในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ที่โรงแรมศรีนครลำดวน จังหวัดนครศรีธรรมราชในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ที่โรงแรมทวินโลตัส จังหวัดอุบลราชธานีในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ที่เซ็นทรัลอุบล จังหวัดลำปางในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง จังหวัดลำพูนในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และจังหวัดนครราชสีมาในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม